ผีใต้ถุนบ้าน ตำนานลี้ลับจากคยองกี ที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดคยองกี ประเทศเกาหลีใต้ มีบ้านไม้หลังหนึ่งที่ถูกทิ้งร้างไว้นานกว่า 80 ปี หลายปีผ่านไป บ้านหลังนั้นถูกปล่อยทิ้งไว้ เด็กในหมู่บ้านมักกล้าท้าให้กันเดินลอดใต้ถุนบ้าน แต่ใครก็ตามที่ยืนตรงนั้นนานกว่า 10 วินาที จะได้ยินเสียงไม้ดังแอด แอด บางคนเห็นขาผู้หญิงห้อยลงมาจากพื้น บางคนเห็นผมยาวปิดหน้า ตกลงมาระหว่างไม้กระดาน ตั้งแต่นั้นมา ใครเดินผ่านใต้ถุนบ้าน จะพูดคำว่า ขอโทษนะ ซองมิน ฉันขอผ่านนะ ในปี 2002 เจ้าของบ้านรายใหม่ ชื่อฮวงแจ พยายามซื้อบ้านและรื้อใต้ถุนทิ้ง เขานำช่าง3 คนเข้ามาทำงาน แต่ในคืนแรก หนึ่งในช่างได้ยินเสียงผู้หญิงกระซิบชื่อเขา ในวันที่สอง เขากลับมาเห็นไม้ใต้ถุน บิดงอเองต่อหน้า ในวันที่สามไม่มีใครกล้ากลับมาทำงานต่อ คืนหนึ่ง ฮวงแจนอนหลับในบ้าน กล้องวงจรปิดหน้าบ้าน จับภาพได้ว่า เวลาตี 2มีเงาคล้ายผู้หญิง คลานออกมาจากใต้ถุน เสียงไม้ขยับเบาๆ คล้ายคนกำลังเลื้อย เขาหายตัวไปหลังจากคืนนั้น ไม่มีใครพบศพ ใต้ถุนยังอยู่เหมือนเดิม และยังมีเสียงทุกคืน แม้ในปัจจุบัน ใต้ถุนบ้านเกาหลีจำนวนมาก ยังคงมีช่องไม้เปิดไว้ คนเฒ่าคนแก่จะไม่เดินผ่านกลาง แต่จะเดินอ้อม และพูดเบาๆว่า ขอโทษนะ ฉันขอผ่านนะ